ครับ ผมช่างสอนวงศ์สว่าง วันนี้มีคลิปวิดีโอนำเสนอท่านหนึ่งคลิป เป็นรถที่แปดนะครับ คือ รถคันนี้เป็น Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นรถรุ่นคาบูครับ เดิมที เป็นรถที่ มีคลัตช์นี่แหละครับ แต่เจ้าของเครื่องเขาพังเขาก็เลยไปเปลี่ยนเอารถที่ไม่มีเอาเครื่องไม่มีคลัตช์มาใส่โดยที่ว่าไม่รู้ซื้อเครื่องมาแล้ว แล้วก็ใช้รถแบบไม่มีคลัตช์มาคือใช้คลัตช์เท้าเหยียบมาหลายวันหลายเดือนนะครับ เจ้าของบอกขี่ไม่สนุก อยากได้แบบที่มีคลัตช์บีบช่างสอนก็เลยจัดให้ ก็เลยทำเป็นแบบคลัตช์สองเวอร์ชันเลยสองแบบนะครับ ได้ทั้งบีบ แล้วก็ เข้าเกียร์โดยไม่ต้องบีบคลัตช์ก็ได้ ครับ รถคันนี้ ได้สั่งอะไหล่จากร้านสิริเลสซิ่งนะครับ เขาจะมีฝาคลัตช์พิเศษที่สำหรับใส่ กับคลัตช์ออโต้และแปลงให้เป็นคลัตช์มือนะครับเราเราต้องซื้อ ถ้าเราไม่ซื้อไม่จบนะครับ เราต้องซื้อเขามาทั้งชุดเลย แต่วิธีการทำของผมช่างสอนวงสว่าง เราก็แก้ไขโดยการที่ว่า เปลี่ยนเกียร์ให้มันชิดเข้ามานะครับ ครับ เปลี่ยนเกียร์ให้ชิด ไม่ต้องไม่ต้องกดยานเหมือนกับรถมีคลัตช์คลัตช์เท้า แต่ว่าเป็นแบบคลัตช์มือบีบเลย แต่ทีนี้ ความสำคัญของรถคันนี้ก็คือ จะต้อง แบบให้บีบก็ได้ ไม่บีบก็ได้นะครับ เข้าเกียร์โดยว่าบีบคลัตช์เข้าเกียร์ก็ได้ ไม่บีบก็ได้แต่เช่นผม test ให้ดูนะครับ ติดเครื่องแล้วขี่ได้เลยคันนี้เสร็จแล้ว นี่นะครับ เข้าเกียร์แบบไม่ต้องบีบคลัตช์ก็ได้ นี่ครับ นะครับ ครับ นี่คือแบบไม่บีบคลัตช์ หรือ เข้าเกียร์แบบบีบคลัตช์ก็ได้ นี่ครับ ออกล้อฟรี นะครับ ครับ คือสามารถจะเล่นคลัตช์เล่นโค้ง ได้ได้ตาม ได้ตามความชอบใจครับ แต่ถ้าเวลาเราถือของหรือถือมือเดียว โดยที่ว่าไม่บีบคลัตช์เราก็เข้าเกียร์ได้ ครับเนี่ยแล้วก็ขี่ไปเหมือนปกติ ครับ คือได้ทั้งสองระบบ ช่างสอนคิดทำคันนี้ขึ้นมา เพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีแล้วไม่มีใครทำ หรืออาจจะมีใครทำแล้วก็ไม่ทราบได้แต่ ก็ช่างสอนก็มีความภูมิใจเสนอว่าคนที่มีคลัตช์อยู่เนี่ย เราจะไป off ให้มันล็อกเป็นคลัตช์มือไปเลยอ่ะก็เสียดายนะครับ เราเราใช้ระบบแบบแบบนี้จะดีกว่า คือใช้ได้ทั้งสองระบบเลย นะครับ เนี่ย เพิ่มความมันในการขับขี่ได้ เนี่ยออกล้อฟรีแล้วครับ ครับ ใช้แบบเดิมทุกอย่าง ใช้ได้ทั้งสองแบบ นะครับ ก็เลยนำเสนอมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เผื่อใครมีใครความสนใจนะครับมีความสนใจอยากจะทำแบบนี้ ก็ติดต่อช่างสอนได้โดยเฉพาะ Spark ไอ หรือ Spark ที่ไม่มีคลัตช์บีบนะครับ ทำได้ สำหรับคัดคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ คงต้องโชว์เพียงแค่นี้เพราะ เพราะว่า ความเด่นของ รุ่นนี้ก็มีเท่านี้นะครับใครสนใจก็ ขอเชิญนะครับติดต่อเข้ามาได้ ทำได้ครับ ถ้าทำก็ อยู่ประมาณไม่เกิน สี่พัน นะครับ ทั้งค่าของค่าแรงค่าทำนะครับไม่เกิน สี่พัน ก็เป็นอันว่า ผมช่างสอนวงศ์สว่าง คงต้องจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโอดีก็จะเสนอท่านต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งและพัฒนาตลอดไปสำหรับวันนี้ผมช่างสอนวงศ์สว่างขอลาไปก่อน สวัสดีครับ